สวัสดีครับนักศึกษาวิชาการโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาอธิบายเรื่องการโปรแกรมภาษา คอมพิวเตอร์ด้วยภาษา C นะครับ จากเดิมเนาะเรามีการพัฒนาหรือว่าทำงานวิจัย ในการเขียนสมการและก็ตีโจทย์สมการที่หลากหลาย ดังนั้นนักวิจัยหรือนักวิทยาศาสตร์สมัยก่อนเขาก็ทำการเขียนหรือออกแบบวงจรมาเพื่อให้ได้ ผลลัพธ์ตามสมการที่นักวิจัย มีการคิดค้นขึ้นมา ซึ่ง เขาก็เลยเห็นจุดหนึ่งที่สามารถเอางาน ที่เคยพัฒนามาแล้วไปประยุกต์ใช้และปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับงาน ตามวัตถุประสงค์และขอบเขตของงานวิจัยอื่นๆต่อไปได้ ดังนั้นในปีค.ศ. 1972 หรือปี 2515 นายเดนิส ริชชีตได้พัฒนาจาก ภาษา ฟอนแทนหรือ PL/I ซึ่ง มีการวิเคราะห์มีการ วิจัยงานในแลบของห้องปฏิบัติการของบริษัท AT&T ซึ่งภาษา C เนี่ยเกิดมาจากหลายๆภาษา เอาโครงสร้างของหลายๆภาษาที่มีการพัฒนาในยุคนั้น ซึ่งมีมากหลากหลาย เช่น อันกอ60 P CPL B CPL ภาษา B และภาษา C นะ ดังนั้นก็เลยเกิดมาเป็น ภาษาที่เอาจุดเด่นของแต่ละภาษาเนี่ยมาเป็นตัวอธิบายถึงโครงสร้างการทำงานของภาษา จึงเกิดภาษาใหม่ก็คือภาษา C ตัวคุณลักษณะของภาษา C เนี่ย จะทำให้นักพัฒนาภาษามีความคล่องตัวสูง สามารถประยุกต์ใช้ สามารถปรับเปลี่ยนการทำงานได้อย่างทันท่วงที สามารถแก้ไขดัดแปลงเพิ่มเติมได้ทันที มีโครงสร้างภาษาที่สามารถเข้าใจได้ ดังนั้นข้อนี้เลย ดังนั้นหลายๆ หลักสูตรหลายๆ มหาลัยที่ทำการเรียนเกี่ยวกับ ภาษาคอมพิวเตอร์ จะใช้ภาษา C เป็นตัวอธิบายในการ อธิบายถึงโครงสร้างของภาษา ที่สามารถเข้าใจได้ง่าย มีรูปแบบ หรือแบบแผนในการพัฒนาอย่างชัดเจนนะครับ โปรแกรมที่พัฒนาขึ้นมีขนาดเล็ก สามารถใช้งานกับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆได้ หรือแพลตฟอร์มอื่นๆได้นะครับ แต่อันนั้นคืออย่างที่บอกว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น ในการพัฒนา สามารถเข้าถึงโครงสร้างได้ง่ายนะครับ ส่วนปัญหาและการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ ในภาษา C และภาษาอื่นๆนะครับ ก็ จะต้องทำการวิเคราะห์ สิ่งที่ ผู้พัฒนาต้องการก่อน ว่าต้องการอะไร โดยที่การทำความเข้าใจเกี่ยวกับโจทย์ ว่าเราจะใช้เครื่องมือใช้ตัวแปรใช้ฟังก์ชันอะไรที่มีอยู่ในภาษานั้นๆมาเป็นตัวอธิบายหรือว่าแก้ไขปัญหาของ โจทย์ข้อนั้นๆได้นะครับ การกำหนดข้อจำกัด ของโปรแกรม อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญในการ บอกถึงขอบเขตให้มีการ ทำงานและ สื่อสารกับ ผู้ต้องการใช้งานได้ 3. การแบ่ง การแก้ไขปัญหาออกเป็นส่วนๆใน1โจทย์เราอาจจะมีหลายโมดูลหลายฟังก์ชัน ดังนั้นเราไม่ควรจะรวมฟังก์ชันหรือปัญหามาไว้ในที่เดียวกัน ดังนั้นเราจะต้องทำการแยกปัญหาออกเป็นส่วนๆ แล้วก็ค่อยๆใช้เครื่องมือที่เรามีอยู่ในภาษา C เนี่ยเอามาแก้ไขเป็นจุดนั้น แล้วค่อยมารวมกัน เป็นโปรแกรมใหญ่นะครับ การพิจารณาจากชุดคำสั่งเหมือนเมื่อกี้เลยที่อาจารย์บอกว่า ภาษา C ในบทต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ถึงชุดคำสั่ง ชุดคำสั่งตัวนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนหลักการเขียนโปรแกรมเป็นไวยากรณ์ที่นักศึกษาจะต้องทำความเข้าใจนะครับว่าทำไมจะต้องอธิบายทำไมจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะ ปรับประยุกต์ใช้ให้ในการเขียนโปรแกรมสะดวก แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นนะครับ การเขียนโปรแกรม เมื่อเรารู้ถึงขบวนการข้อจำกัด ชุดเครื่องมือที่เราในพิจารณาเราก็เริ่มเขียนได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบ เมื่อทำการเขียนเราก็ต้องทำการทดสอบแต่ละเมนู แต่ละฟังก์ชันโมดูลต่างๆ ที่เราออกแบบและพัฒนาไว้ ซึ่งเราจะต้องอธิบายให้ตรงจุด นะครับ แล้วก็เราจะต้องรู้ว่าแต่ละโมดูลฟังก์ชันเนี่ยมี Input มี Process มี Output อะไรที่จะทำการเอาไปประยุกต์และใช้ต่อนะครับ จนไปถึงข้อที่ 7 การเอาไปประยุกต์ใช้งาน การ implement การที่จะเอางานที่เราพัฒนาขึ้นมาไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด งานอย่างที่รู้แหละว่างานที่เราพัฒนาขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อความรวดเร็ว ความแม่นยำ ลดกระบวนการการทำงานของมนุษย์ใช่ไหม ตรงนี้ก็ต้องไป implement คือการ ติดตั้งแล้วก็ใช้งาน จะต้องใช้งานให้ได้นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนในการพัฒนาภาษา C ขั้นตอนในการเขียนชุดคำสั่งภาษา C ขั้นตอนในการเก็บชุดคำสั่ง ขั้นตอนในการแปลง ขั้นตอนในการเชื่อมต่อกับชุดคำสั่งเสริม ขั้นตอนในการเรียกใช้ชุด ใช้งานโปรแกรมนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่ภาษา C เขามีไว้ให้ ที่เขาพัฒนามาแล้ว อย่างเช่น การเขียนชุดคำสั่งเนี่ยมันก็จะมีการจัดเก็บใน library ที่ จะต้องประกาศและเรียกใช้เมื่อเราประกาศ แต่ถ้าเรามาเรียกใช้โดยที่ไม่ประกาศ อันนี้ก็จะไม่สามารถทำงานได้ และมีการแปลชุดคำสั่ง จากเดิมภาษา C เนี่ยเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ แต่เขาได้ออกแบบพัฒนาชุดคำสั่งเนี่ยให้เป็นภาษามนุษย์ if then else for loop while loop while do while อะไรพวกเนี้ยเป็นภาษาที่มนุษย์สามารถเข้าใจได้ ดังนั้นเราสามารถเอาชุดคำสั่งเนี่ยพิมพ์หน้าจอให้เกิดชุดข้อความให้เกิดโปรแกรม save as ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเสร็จปุ๊บ ก่อนที่จะ save as ก่อนที่จะทำการรัน เราก็ต้อง compile การ compile ตัวนี้คือการแปลชุดคำสั่ง คือการปรับให้ ภาษามนุษย์ เปลี่ยนเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ และคอมพิวเตอร์สามารถใช้ชุดคำสั่งเนี่ยไปดำเนินการตามขบวนการที่เราออกแบบไว้ได้ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับชุดคำสั่งเสริม อันนี้กรณีเป็นมีฟังก์ชันย่อย มีโมดูลอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็การเรียกใช้โปรแกรม อันนี้ก็เวลาเราออกไปติดตั้ง เราต้องเรียกใช้ให้มันถูกที่ <coughs> นะครับ ในการออกแบบพัฒนาโปรแกรม เราจะมีเครื่องมือตัวหนึ่ง เป็นเครื่องมือในการอธิบายในการออกแบบนะครับ นั่นก็คือ flowchart flowchart ในภาษาไทยแปลว่า แผนภูมิการไหลใช่ไหมครับ ก็คือจะเป็นตัวอธิบายขั้นตอนการทำงานของโปรแกรม โดยที่จะมีเครื่องมือที่เป็นมาตรฐานเป็นตัวอธิบายนะครับ เราไม่สามารถมานั่งเขียนหรือว่านั่งอธิบายเป็นข้อความ มันสามารถ มันจะยุ่งยากต่อการเข้าใจในชุด ที่เราจะสื่อสารนั้น ดังนั้น เราก็เลยจะใช้ flowchart เป็นตัวอธิบาย อันดับแรกเลยคือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดหรือ terminal เป็นตัว สัญลักษณ์อย่างนี้เราก็เขียนคำว่าเริ่มต้นหรือสิ้นสุดไว้ในตัวมันนะครับ ตัวที่ 2 การนำข้อมูลเข้าและข้อมูลออกหรือ input output เป็นลักษณะอย่างนี้ รวมถึงต่อไปการประมวลผลหรือ process เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้า และสามารถเขียนข้อความ ใน ขั้นตอนที่เราต้องการดำเนินการได้ อย่างเช่น ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ สมการต่างๆ เราสามารถเขียน process ไว้ข้างในนี้ได้เลยนะครับ ตัวต่อไปตัวตัดสินใจหรือ decision เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามข้าวหลามตัดแนวนอนเนาะเราสามารถใส่เงื่อนไขหรือ ใส่เงื่อนไข เอาไว้ในตัวนี้ และเงื่อนไขตัวนี้มันจะพิจารณาได้ output มา 2 ส่วน คือจริงกับเท็จ เราสามารถเขียนระบุข้อความว่าเป็นจริงหรือ yes เป็นเท็จหรือ no ได้ตรงนี้เลย ผ่านตัวทิศทางหรือ direction เป็นตัวอธิบายเส้นทาง ซึ่ง flowchart ทั้งหมดจะมีการเชื่อมต่อกันนะครับเชื่อมต่อกันผ่านจุดเชื่อมต่อหรือ connector ก็คือวงกลม และตัวทิศทางเนี่ยจะต้องมีหัวลูกศรนะครับ เพื่อบ่งบอกทิศทางว่า ชุดข้อมูล หรือ Data เนี่ยมันไหลไปทิศทางไหน มีการทำเป็นแบบลำดับ จาก 1 มา 2 มา 3 มา 4 หรือจากการทำเป็น loop มา 1 มา 2 แล้วก็มีการตัดสินใจถ้าต้องการทำซ้ำให้วนกลับขึ้นไปเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเป็นตัวอธิบายได้นะครับแบบนี้แบบที่ 1 แบบ sequence อันนี้คือโครงสร้างการเขียน flowchart นะครับ อันนี้ flowchart มีหลากหลายมีอยู่ 3 แบบนะครับ อันแรกเลยก็คือ sequence เรียงลำดับ 1 2 3 ตามระบบที่ชัดเจน ไม่มีการแตกแยกนะครับ อันที่ 2 selection มีใส่เงื่อนไขเข้าไป อย่างเนี้ยเงื่อนไข condition ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ จะต้องมี 2 output เสมอ 2 output เสมอจะต้องมีจริงกับเท็จ แล้วก็จะไปในทิศทางไหนต่อก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบการทำงานของเรา 3 interaction ก็คือการวนซ้ำ การวนกลับไปทำซ้ำที่เดิม กรณีเราต้องการรับข้อมูลจากผู้ใช้ จนกว่าจะหมดจำนวนของผู้ใช้อะไรประมาณนี้ เราก็สามารถวนกลับไปเพื่อพิจารณารับข้อมูลต่างๆได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างการเขียน flowchart การเขียน flowchart เพื่อคำนวณภาษีที่พนักงานต้องชำระอัตราภาษี 10% นะครับอย่างที่บอกว่าจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดนะครับ แล้วก็ต้องมีบ่งบอก ในตัว flowchart อย่าพยายามเขียนให้มันกว้างเกิน อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เราพยายามจำกัดเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันนะครับอย่างกรณีนี้เพื่อคำนวณภาษีกรณี 10%เท่านั้นนะถ้า 10%แปลว่าอะไร input เราก็ต้องพิจารณาจากเงินเดือนprocess มันคืออะไร ภาษีเท่ากับเงินเดือนคูณ 10%ก็คือคูณ 0.1 หรือคูณ 10 หาร 100 ก็ได้ แล้วแต่รูปแบบแล้วแต่เราถนัดเนาะสิ่งที่ได้ของมันก็คือมันจะเก็บไว้ใน tax output ของมันก็คืออะไร print salary tax flowchart ดังกล่าวกำหนดให้ผู้ใช้ป้อนเงินเดือนหรือ salary แล้วเครื่องจะทำการคำนวณภาษี tax 10%โดยอัตโนมัติ และจะพิมพ์ค่า salary กับ tax นะครับ ทั้งสองค่าเนี่ย output ที่เราต้องการคือ Salary และ tag การสั่งพิมพ์ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการพิมพ์อะไร ไม่จำเป็นจะต้องพิมพ์ tag หรือ salary อย่างเดียวก็ได้ เราอาจจะสั่งพิมพ์ tag อย่างเดียวก็ได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรา อย่างที่บอกว่า โดยสรุปเนาะการออกแบบ ขั้นตอนการทำงานเนี่ย เราจะต้องจำกัดขอบเขตให้มันนิดนึง จะได้ ไม่ต้องยุ่งยากมาก สามารถตรวจสอบชุดคำสั่ง แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ ให้ง่ายขึ้น โอเค